You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation.
สวัสดีครับสวัสดี FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับที่เกมล่าสุดพวกเขาถล่มชนะอาร์เบไลป์ซิกไปแบบเบาๆ7-0นะครับผ่านเข้าสู่ในรอบต่อไปซึ่งมันก็เป็นเป้าหมายของทางซิตี้อยู่แล้วนะครับว่ารายการนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นอย่างน้อยนะครับเขาผ่านไปได้อีกด่านหนึ่งนะครับก็อีกไม่กี่ step เท่านั้นที่แมนซิตี้จะได้แชมป์ยุโรปตามที่ตัวเองต้องการนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในประเด็นของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ประเด็นแรกเลยนะครับ กูรูลูกหนังบอกว่า ถ้าเล่นได้แบบนี้ เรือใบสีฟ้าไม่ต้องกลัวคู่แข่งหน้าไหนอีกแล้วครับ กูรูท่านนั้นที่กล่าวถึงเรือใบสีฟ้า นั่นก็คือโอเวนฮาร์กรีฟ ซึ่งเป็นนักวิเคราะห์จาก BT Sport นะครับ ฮาร์กรีฟเนี่ยได้ดูเกมแล้วก็วิเคราะห์เกมหลังเกมนะครับซึ่งเขาเองก็ ประทับใจในฟอร์มการเล่นของซิตี้เป็นอย่างมาก ก็บอกซิตี้เนี่ยโชว์ฟอร์มโหดมากก็คู่ควรเหมาะสมกับการกรุยทางผ่านเข้าสู่ในรอบก่อนรองชนะเลิศและตอนนี้ ร้านผู้ถูกกฎหมายครับ ก็ได้ขานรับ ให้ซิตี้เป็นเต็งหนึ่งแบบโคตรเต็งกว่าเดิมด้วยนะฮะจากเดิม เอา1ผลไม้ไปแลก2ผลไม้ตอนนี้ ลงมาเหลือ4ผลไม้ไปแลก7ผลไม้นะครับ เพราะว่าอะไรครับถ้าใครได้ดูเกมล่าสุด ที่ซิตี้จัดไลป์ซิกแบบเบาๆ7-0มาครบเลยฮะ สำหรับคุณสมบัติการเป็นแชมเปี้ยนไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการเล่นที่ สมบูรณ์แบบ อาวุธในการทำประตูครบมือ การแจกจ่ายบอลหรือว่าการสร้างสรรค์โอกาสการทำประตูเพียบไปด้วยจินตนาการ และที่สำคัญครับสิ่งที่ผมรู้สึกว่าอ่ะปีนี้ซิตี้น่าจะได้ลุ้น ก็คือความกระเฮี้ยนกระหือรือความกระหายในการเป็นแชมป์ยุโรปในคราวนี้ครับ ซึ่งพวกเขาเชื่อมั่นว่าปีนี้แหละ จะต้องทำให้ได้ เพราะว่ายักษ์ใหญ่บางทีมหลายทีมฟอร์ม drop ลงไปยักษ์ใหญ่หลายทีมตกรอบกันไป แต่ซิตี้ยังคงอยู่ ซึ่งแน่นอนครับ กูรูหลายท่านบอกว่า เป๊ปเองก็น่าจะเชื่อมั่นในทีมของตัวเองมากขึ้น จากฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม ชนะอย่างสวยหรู มี clean sheet ติดไม้ติดมือ การสัมผัสบอลของผู้เล่น key man มีความชัดเจนและมีเป้าหมาย การเข้าทำแต่ละจังหวะของฮาแลนด์เป็นประตู เควินเดอบรอยก็มีแอสซิสต์มีประตูฟอร์มการเล่นสุดยอด แท็กติกต่างๆ แผนการเล่นต่างๆ ที่ดันเอาจอห์นสโตนขึ้นมาเล่นตรงกลาง ก็ถือได้ว่าได้ผลลัพธ์ที่ดี ถ้าเล่นขนาดนี้ก็อาจจะไม่ต้องกลัวใครและในรอบต่อไป แต่ก็อย่าประมาทอย่าเลินเล่อเล่นให้ได้แบบนี้ในทุกๆเกม หากรีฟกรูหลายท่านบอกว่าเรือใบสีฟ้า มีโอกาสจะไปถึงฝั่งฝันได้ในซีซั่นนี้ ซึ่งตอนนี้นะครับซิตี้คือ 1 ใน 6 ทีมที่ผ่านเข้าสู่ในรอบก่อนรองชนะเลิศ ร่วมกับเชลซี อินเตอร์มิลาน เอซีมิลาน บาเยิร์นมิวนิก และเบนฟิก้า เห็นไหมครับ คู่แข่งเนี่ย ตัวแข็งๆเนี่ยหลุดไปเยอะ ที่น่ากลัวก็จะมีบาเยิร์นมิวนิก อันนี้ไม่ได้นับรวมถึงในคู่ของนาโปลีแล้วก็เรอัลมาดริดกับลิเวอร์พูลด้วยนะฮะ ดังนั้นถ้ามองถึงความแข็งแกร่งของคู่แข่งเนี่ย ก็จะเหลือเพียงแค่ 3-4 ทีมเท่านั้น ซึ่งน่าสนใจมากว่าซิตี้เจอใครจับฉลากวันที่ 17 มีนาคม ประเด็นที่ 2 ครับ เควินเดอบรอยกลับมาเค้นฟอร์มสุดยอดได้ต้องชมทางด้านของเป๊ป กัวร์ดิโอล่าเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้หลายคนคงจะเสพข่าวกันนะครับว่าเป๊ปเองเนี่ยได้มีการติติง ได้มีการพูดถึงเควินเดอบรอยนะทำนองว่าต้องพยายามกระตือรือร้นให้มากกว่านี้ อย่าขี้เกียจเกินไป อย่าเอื่อยเฉื่อยเกินไป ต้องเร่งฟอร์มขึ้นมา เพราะก่อนหน้านี้นะครับเกือบเดือนเลยทีเดียวที่เควินเดอบรอยเนี่ยไม่ได้มีประตูเกิดขึ้น ไม่ได้มีแอสซิสต์เกิดขึ้น แล้วยังหลุดสำรองด้วยนะครับ ซึ่งเป๊ปเองเห็นแล้วว่าเฮ้ยฟอร์มของ KDB เนี่ยมันไม่เหมือนเดิม ต้องทำอย่างไรสักอย่างก็คือการกระตุ้นด้วยคำพูด เพราะเขาเชื่อว่าฝีเท้าความสามารถของ KDB เนี่ยมันเหนือกว่านักเตะธรรมดาอยู่แล้วครับ เพียงแต่อาจจะต้องคอยปลุกเร้า คอยแนะนำแล้วก็กระตุ้นไปในตัวด้วย พอกระตุ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยนี่คือเกมที่เควินเดอบรอยได้ฉายฟอร์มเด่น ที่เราเคยคุ้นเคยกันเหมือนเดิมเลยครับ หลังจากที่เป๊ปท้าทาย KDB มีการตอบสนองทางด้านของเจ้านาย จากช่วงหลังฟอร์มเงียบนำไปสู่การได้ 1 ประตูและ 1 แอสซิสต์ในเกมล่าสุด และนี่เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญเลยนะครับ ที่จะทำให้แมนซิตี้ประสบความสำเร็จในถ้วยยุโรปตามที่พวกเขาถวิลหา เพราะว่าถ้าหาก KDB เนี่ยเล่นฟอร์มแบบนี้ top form แบบนี้ เล่นระดับ world class แบบนี้ในทุกๆเกมซิตี้เองก็คาดหวังสูงถึงชัยชนะในแต่ละเกมได้ นี่เป็นประเด็นที่สำคัญมาก ประเด็นที่ 3 ครับ เออร์ลิง บรอส ฮาแลนด์เครื่องจักรถล่มประตู เป็นค่ำคืนที่ยิ่งใหญ่ของฮาแลนด์นะครับ เพราะว่าเขาทำประตูในเกมยุโรปได้ 5 จาก 7 ประตูที่ซิตี้ทำได้ในเกมกับไลป์ซิก มันไม่ได้ทำกันง่ายๆครับ 5 ประตูในเกมเดียว และตอนนี้นะครับดาวยิงวัย 22 ปี นำโด่งเป็นดาวซัลโวของรายการนี้ที่ 10 ประตู แล้วแต่ละประตูที่เขาทำได้นะครับ นอกเหนือจากการยิงจุดโทษแล้วเนี่ยเราได้เห็นแล้วว่าครบเครื่องมาก ทำประตูได้ทุกรูปแบบเลยนะฮะสำหรับเออร์ลิง บรอท ฮาแลนด์แล้วตอนนี้ stat ส่วนตัวของเออร์ลิง บรอท ฮาแลนด์ น่ามหัศจรรย์เป็นอย่างมากนะครับ จากผลงานล่าสุดนะครับฮาแลนด์กลายเป็นนักเตะคนที่ 3 นะครับที่ยิงประตูได้ 5 ลูกในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกภายในนัดเดียวนะครับต่อจากลิโอเนล เมสซี่และลุยส์ อาเดรียโน นอกจากนี้นะครับ ยังยิงประตูครบ 30 ลูกในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกได้เร็วที่สุดจากการลงเล่นเพียงแค่ 25 นัด น้อยกว่าสถิติเดิมของรุสฟานิสโซรอยที่ทำได้จาก 34 เกม โอ้โห แม่เจ้า นี่เด็กนรกของแท้ฮะ ขณะเดียวกันนะครับ เขาคือผู้เล่นอายุน้อยที่สุด ที่ยิงถึง 30 ลูกในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยวัยเพียง 22 ปีกับอีก 236 วัน ทำลายสถิติของคิลิอัน เอ็มบัปเป้ กองหน้าเปเชนะครับที่เคยทำเอาไว้ 22 ปี กับอีก 352 วันครับ 5 ประตูในนัดนี้นะครับทำให้เออร์ลิง บรอท ฮาแลนด์ยิงประตูในเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกไปแล้ว 33 ลูกนะครับ แบ่งเป็นตอนที่สมัยค้าแข้งเรดบูลซาลซ์บวก 8 ประตูโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ 15 ประตู และ manchestercity อีก 10 ประตูครับ และฮาแลนด์นะครับทำแฮตทริกในฤดูกาลนี้ไปแล้ว 5 ครั้งนะฮะ 5 ครั้งในทุกรายการมากกว่านักเตะคนอื่นๆใน 5 ลีกใหญ่ถึง 3 ครั้งด้วยกัน และเป็นนักเตะคนแรกที่ยิงแฮตทริกได้ 5 ครั้งในฤดูกาลเดียว ต่อจากแฮร์รี่เคนนะครับกองหน้าของสเปอร์ที่เคยทำได้ในซีซั่น 2016-2017 ครับ และถ้าหากว่าเป็นแบบนี้ไล่ตั้งแต่ฟอร์มการเล่นสมบูรณ์แบบเควินเดอบรอยท็อปฟอร์มเออร์ลิง บรอท ฮาแลนด์สามารถยิงประตูได้ทุกรูปแบบแบบนี้ โอ้โหแมนซิตี้ก็น่ากลัวเช่นกัน แต่ประเด็นสำคัญคือข้อที่ 4 ครับ เป๊ป กัวร์ดิโอล่าอย่าคิดมาก ถ้าจะใช้ กองหลังมันต้องเป็นกองหลังชุดนี้เลย หรือแนวรับแบบนี้ ก่อนหน้านี้เป๊ป กัวร์ดิโอล่าเหมือนจะคิดเยอะเกินไป เล่นหลัง 3 บ้าง ขยับมาเอาฟูลแบ็กมายืนกลางบ้างบางครั้งเนี่ย คุณต้องแบบ back to basic เล่นหลัง 4 ไปครับ ถ้าหากว่ามีโอกาสในการที่จะขยับเอากองหลังขึ้นไปยืนเป็นกองกลางตัวพิเศษอีกคนหนึ่งโอเคทำได้ แต่ back four เนี่ยต้องเป็น back four ที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยที่แมนซิตี้โชว์ฟอร์มได้ดีเนี่ย เขาปรับมาเล่นเป็นหลัง 4 แล้วก็เล่นแบบ มีตัวเก่าๆกลับมาเหมือนเดิม ล่าสุดมีอาการจีมีจอห์นสโตนมี คนอื่นๆนะครับที่เรารู้สึกได้ว่าโอเคนี่แหละเป็นกองหลังที่ดีแล้วถ้าหากว่าซิตี้กองหลังแน่นแข็งแกร่งไม่เสียประตูง่ายๆ บอกเลยนะครับว่าวันนั้นเนี่ยซิตี้จะชนะคู่แข่งได้เลย ซึ่งต่อไปเราต้องดูกันว่าซิตี้จะทำได้ไหมทั้งในลีกที่ต้องฝ่าฟันแล้วก็แข่งขันกับทางด้านของอาร์เซนอลแล้วก็การคว้าแชมป์ยุโรปให้ได้สักทีหนึ่งครับ ซึ่งก็ต้องมาดูว่าพวกเขาจะต้องเจอใครในวันที่ 17 มีนาคมนี้เอาใจช่วยแทนแฟนเรือใบสีฟ้าเช่นกันนะครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยฮะที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always they need.